สวัสดีครับ ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะฮะกล้องฟิล์มคอมแพคนะครับตัวหนึ่งตัวฮิตเลยนะฮะก็คือเจ้า Olympus นะครับ Mju Zoom 115 Deluxe นะครับผมโอเคนะฮะก็ตัวนี้นะครับอันดับแรกใช้ถ่านนะครับถ่านที่ใช้คือถ่าน CR 123A นะครับผมนี่นะครับเนี่ย หาได้ตามนะครับ เซเว่นนะฮะหรือว่าอย่างผมซื้อถ่านเนี่ยผมซื้อจากร้าน Mr. DIY นะเขาจะราคาถูกลงมาหน่อยแต่ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคอันดับแรกก็ใส่ถ่านก่อนเลยใส่ถ่านวิธีใส่ถ่านตรงนี้นะครับเนี่ย ด้านซ้ายของตัว body กล้องเนี่ยนะครับก็จะมีตรงนี้เขียนว่า Open นะครับเอาเปิดไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ถ่านลงไปอย่างนี้ ก็คือเอาขั้วบวกลงตามรูปนี้เลยนะครับผมลงไปอย่างนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ปิดฝาปุ๊บนะครับผม โอเคนะครับกล้องตัวนี้นะครับผมจะทำงานโดยการสไลด์ฝาหน้านะครับผมปุ๊บเนี่ย นะครับถ้าเกิดใส่แบตถูกต้องนะฮะกล้องงานปกติก็จะเลนเปิดปุ๊บเลนก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคนะฮะ นี่คืออย่างนี้นะครับ วิธีการปิดนะครับก็ดันก่อน1คลิกนะครับผม เนี่ยเลนจะหุบก็อย่างนี้นะครับผมโอเคไหมแล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวจะลองใส่ฟิล์มให้ดูนะครับผมวิธีใส่ฟิล์มแล้วก็เปิดด้านข้างตรงนี้มาจะมีที่ใส่ที่เปิดด้านหลังมาเปิดปุ๊บขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับผมใส่ฟิล์มก็ นี่เลยครับฟิล์มที่ใช้ก็คือฟิล์มขนาด135ทั่วไปนะครับผมเจ้า ใส่กับเจ้า Mju Zoom 115 นี่นะครับผม Deluxe นะครับ115 Deluxe กับ115 ธรรมดาเนี่ยเลนส์คือเหมือนกันนะครับผมใส่ไว้อย่างนี้นะครับแล้วปิดฝาหลังนะครับผม จะได้ยินเสียงกรองฟิล์มไหมนะครับผม ถ้าใส่ฟิล์มถูกต้องเนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่จะขึ้นเลข1อย่างนี้ถ้าขึ้นเลข1เนี่ยแสดงว่าเราใส่ฟิล์มถูกต้องนะครับผมโอเคไหมตัวนี้ W กับ T นี่คือตัวซูมซูมเข้าซูมออกนะครับผมเนี่ยนะ T คือซูมออกนะครับผม ทุกครั้งที่ซูมเนี่ยตรงตัวเลขจะมีบอกระยะที่เราซูมนะครับแล้วก็ซูมออกซูมเข้านะครับผมโอเคนะครับวิธีการใช้งานก็แตะขึ้นหนึ่งเพื่อโฟกัสนะครับผมแตะปุ๊บนะครับผม นะถ้าเกิดไฟเขียวติดเนี่ยแสดงว่าโฟกัสได้ถ้าเกิดไฟส้มติดเนี่ยแสดงว่าแฟลชชาร์จเรียบร้อยสมมติให้ดูนะปุ๊บกดถ่าย นะครับแฟลชออกเห็นไหมให้กดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ดูที่ ชาร์จแฟลชหนึ่งนะ บางทีมันจะถ้าเกิดโฟกัสใกล้ไปเนี่ยอย่างเงี้ยผมโฟกัสใกล้ไปอย่างเงี้ยมันจะขึ้นกระพริบอย่างงี้ กระพริบกระพริบกระพริบครับผม โฟกัสใกล้ไปนี่ก็คือพริบเนี่ยมันจะ กดถ่ายไม่ได้นะครับผม นะเราโฟกัสใกล้ๆปุ๊บหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดขึ้นติดอย่างเงี้ยไหมติด2อันนี้จะถ่ายได้นะครับผม เห็นไหมครับเห็นไหม โฟกัสได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ก็คือข้อดีอย่างนึงเวลาเราถ่ายใกล้ๆวัตถุที่อยู่ใกล้กันไปนะครับผมเนี่ยมันจะบอกว่าระยะใกล้เกินไปโฟกัสไม่ได้นะครับมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นปุ่มปรับสายตานะสำหรับคนสายตาสั้นเนี่ยเราปรับตรงนี้ขึ้นลงได้นะครับผมถ้าเกิดไม่ใส่แว่นนะตรงนี้นะครับปรับปุ่มปรับสายตาตัวนี้เป็นตัวปรับพาโนรามาถ้าจะถ่ายพาโนรามาก็สับลงมาได้นะครับเป็นพาโนรามานะครับผมสับขึ้นสับลงนี้ส่วนตัวนี้เป็นตัวตั้งวันที่นะครับผมโอเคถ้าเกิดมันขึ้นเป็นขีดๆอย่างนี้ด้านบนนี้เห็นไหมเป็นขีดๆอย่างนี้ แสดงว่ากล้องไม่ได้บันทึกวันที่ไว้นะครับผมก็ ถ่ายมาจะไม่มีตัวบันทึกวันที่นะครับผมคราวนี้มาดูกัน ว่ามีโหมดอะไรบ้างโหมดแรกคือเป็นโหมดลดอาการตาแดงนะครับผมกดถ่ายปุ๊บ เห็นไหมมันจะไฟมันจะพริบๆดวงกระพริบดวงอย่างนี้เป็นโหมด เวลาลดตาแดงนะครับผมถ้าเกิดมันไม่ขึ้นโหมดเลยอย่างเงี้ยไม่ขึ้นโหมดเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นการ auto ถ้าเกิดแสงน้อย กล้องจะใช้แฟลชถ้าแสงพอกล้องจะไม่มีแฟลชออกนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราต้องการปิดแฟลชก็โหมดนี้นะครับเป็นโหมดปิดแฟลชนะครับผมจะขึ้นรูปปิดแฟลชนี้กดถ่ายปุ๊บ กดถ่าย เห็นไหม กล้องมันจะแฟลชไม่ออกนะครับผม อันนี้คือเปิดแฟลชบังคับเปิดแฟลชตลอดในกรณีที่ว่าถ่ายย้อนแสงหรือว่าต้องการเปิดแฟลชก็จะใช้โหมดตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นโหมด นี้ครับผมถ่ายตอนกลางคืนนะครับผมนี่ นะครับถ่ายตอนกลางคืนจะใช้โหมดนี้นะครับกดอีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมด ถ่ายตอนกลางคืน slow sync นะฮะแล้วก็ใช้แฟลชลดตาแดงด้วยนะครับผมโอเคนะฮะก็จะวนไปประมาณนี้นะครับผม นะส่วนนี้เป็นโหมดกดไว้หนึ่งทีอันนี้จะเป็น นะครับตั้งเวลาถ่ายนะครับ หรือรีโมทถ้าไม่มีรีโมทกดรีโมทปุ๊บกล้องมันก็จะ นับเวลาถอยหลังถ่ายให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีรีโมทเรากดถ่ายธรรมดา ไฟแดงจะขึ้นนะครับตัวนี้จะค้างอยู่ประมาณ10วินะฮะผมจะนับถอยหลัง10วินะครับแล้วก็จะถ่ายให้อัตโนมัตินะครับ นะฮะ เนี่ยอ่อนเนี่ยปุ๊บกระพริบแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมจะถ่ายอัตโนมัตินะครับแล้วก็ เมื่อตัวนี้เวลาจะปิดกล้องนะครับอย่าลืมนะครับให้ดันมา1กึกก่อนดัน1กึกนี้ปุ๊บ ให้เลนส์หุบก่อนนะครับเลนส์หุบปุ๊บแล้วก็ปิดเข้าปุ๊บนะครับผมกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ auto รูรับแสง auto everything ทุกอย่างเป็นกล้อง auto 100%แม้แต่การโหลดฟิล์มแม้แต่การกรอฟิล์มกลับถ้าเราถ่ายหมดม้วนเนี่ยกล้องก็จะกรอฟิล์มกลับโดยอัตโนมัตินะครับผมนี่เปิดมาปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยมันจะสุดกลึกนี้มันจะติดขึ้นมาอย่างนี้นะครับโอเคเนาะนะครับแล้วก็ปุ่มด้านล่างนี้จะเป็นปุ่มกรอฟิล์มกลับนะครับจริงๆปุ่มกรอฟิล์มกลับเนี่ยเราใช้ในกรณีที่ว่าต้องการเอาฟิล์มออกก่อนนะครับสมมติถ่ายไปปุ๊บถ่ายอีกนะครับปุ๊บ นะครับผมโอเคอันนี้รูปที่8ใช่ไหม ฟิล์มตัวนี้สมมติมี36รูปใช่ไหมครับถ้าเราถ่ายไปรูปที่ถ้าเราใส่ฟิล์มปุ๊บมันจะขึ้นเลข1ถูกไหมครับเราถ่าย1รูปจะขึ้นเลข2ไอ้ตัวนี้จะบอกว่ารูปต่อไปเป็นรูปที่เท่าไหร่ get ไหมรูปต่อไปเป็นรูปที่8ถูกไหมครับเพราะเราใส่ฟิล์มคือเลข1นึกออกป่ะถ้าเราถ่าย1รูปจะขึ้นเลข2เพราะงั้นเนี่ย เราถ่ายไปแล้ว7รูปจะขึ้นเลข8ในกรณีว่าถ้าเกิดเราต้องการจะเอาฟิล์มออกเนี่ยผมแนะนำว่าจริงๆกล้องตัวนี้ถ้าเราถ่ายหมดม้วนเนี่ยกล้องจะกรอฟิล์มกลับโดยอัตโนมัติแต่ผมแนะนำไว้เสมอว่าเราเนี่ยให้เรากรอฟิล์มกลับก่อนเองก่อนที่ จะหมดม้วนหมายความว่ากล้องหมายถึงว่าฟิล์มเราซื้อแบบ36รูปมาพอมันขึ้นเลข36รูปแสดงว่าเราถ่ายไปกี่รูปแล้วเราถ่ายไป35รูปเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรากดฟิล์มกอฟิล์มกลับก่อนเพื่อป้องกันแกนฟิล์มเสียเป็นการป้องกันระบบเฟืองข้างในแตกนะครับผมจริงๆมันไม่ได้บอกว่าตัวนี้มันแตกนะแต่หมายถึงว่าเราเป็นการป้องกันไว้ก่อนเพราะพวกนี้กล้องเป็นกล้องเก่านะครับผม เวลาถ้าเป็น Mju เนี่ยเขาจะบาก ช่องกดกอฟิล์มไว้อย่างนี้เป็นบุ่มไว้ให้เราเอานิ้วก้อยเนี่ยกดเข้าได้เลยนะครับผม เห็นไหมเนี่ยกดปุ๊บ เลนส์จะหดเข้ามาแล้วมันจะกอฟิล์มกลับให้อัตโนมัติ เห็นไหมครับ ข้อดีของเขาคือเขาทำทุกอย่างอำนวยความสะดวกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้า Mju นะครับผมเป็นหนึ่งในกล้องที่ดีมากแล้วก็ไปเขียน All Weather นะ All Weather ก็คือเป็นตัวที่ช่วย ป้องกันละอองน้ำทนต่อสภาพอากาศได้ดีกว่ากล้องทั่วไปนั่นเอง All Weather คือเหมือนกับว่า โดนละอองไม่ใช่ว่าถ่ายน้ำได้นะแต่คือป้องกันพวกละอองน้ำความร้อนอะไรพวกนี้ได้ดีกว่ากล้องทั่วไปนะครับพอเรา กรอฟิล์มกลับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เปิดเอาฟิล์มปุ๊บนะครับแล้วเราก็เอาได้ฟิล์มตรงนี้เอาไปส่งล้างได้เลยก็คือเป็นฟิล์มร้อยขนาด135ทั่วไปที่หาง่ายๆปัจจุบันกล้องอ่าน DX code โดยปกติอยู่แล้วนะครับ DX code คือตรงนี้แถบนี้เนี่ยเขาเรียก DX code นะครับกล้องอ่านโดย auto อยู่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนใส่ม้วนใหม่เข้าไปถ่ายต่อได้เลยแค่นี้เองนะใช้งานง่ายๆมากเลยนะครับผมโอเค นะฮะโอเคก็จบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับสเปคของเจ้ากล้องรุ่นนี้กันแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะสเปคของเจ้ากล้องรุ่นนี้ปุ๊บแล้วไปดูภาพตัวอย่างจากกล้องรุ่นนี้กันต่อนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคขอบคุณมากๆครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้ากล้องนะครับ Olympus นะฮะ Mju Zoom 115 DX กันนะครับว่าสเปคของเจ้ากล้องตัวนี้เป็นยังไงบ้างอันดับแรกนะฮะก็ดูเลยนะเขาบอกว่าเป็นกล้อง 35 มี auto focus lens นะวิธีการ auto focus ก็คือเราต้องแตะครึ่งนึงก่อนนะเพื่อโฟกัสแล้วก็จัดองค์ประกอบแล้วกดลงอีกครึ่งหนึ่งโดยที่ระหว่างเราโฟกัสเนี่ยห้ามปล่อยนิ้วที่เรากดลงครึ่งหนึ่งเด็ดขาดไม่งั้นจะหลุดโฟกัสนะครับผมโอเคคราวนี้มาดูที่เลนส์นะครับ Olympus เลนส์นะครับ35 มิล38 มิลนะครับซูมได้ 115 มิลนะครับ f เนี่ยเริ่มต้นคือ 4.5 ถึง 9.7 นะครับมี 6 element ใน 5 กลุ่มนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับกล้องตัวนี้นะโฟกัสได้ใกล้สุดก็คือ 0.6 เมตร ถือว่าใกล้มากๆเลยนะครับผม โอเคนะฮะจนถึง Infinity นะครับ 0.6 ถึง Infinity นั่นเองนะครับผม โอเคแล้วก็นะฮะ นี่ ดูต่อไปนะครับนี่ นะครับผมก็ self timer เนี่ยที่ผมบอกประมาณ 10 วิจริงๆ มันอยู่ที่ 12 วินะครับตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดใช้รีโมทก็อยู่ที่ 3 วินะครับแต่ปัจจุบันรีโมทก็ค่อนข้างหายากจริงๆมันไม่ค่อยมีมาด้วยนะครับ DX code ที่ใช้ได้เนี่ยก็ตั้งแต่นะครับ 50 จนถึง 3,200 เลยก็ถือว่าครอบคลุม ฟิล์มปัจจุบันที่เรามีอยู่ปัจจุบันจนครบแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับผม Non DX code เนี่ยนะครับ ฟิล์มเนี่ยจะตั้งที่50ไอที่ 100เขาเรียกว่าอะไร ฟิล์มที่ไม่มี DX code อะครับหรือฟิล์มที่ค่า DX code ต่ำกว่า 50 เนี่ย กล้องจะเซต DX ISO ที่ 100 ให้นึกออกไหมถ้าเราใช้ฟิล์มเช่น Kilo 400 ที่มันไม่มี DX code มาให้เนี่ยเวลา เราใส่ลงไปในกล้องตัวเนี้ยกล้องมันจะเซตให้ที่ 100 เพราะว่ามันไม่มี DX code หรือว่า DX code ต่ำกว่า 50 นะครับโอเคเนาะนะครับกล้อง auto rewind auto ทั้งดูดฟิล์มเองทั้งกรอฟิล์มกับโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคอันนี้ ก็ดูนี่ก็คือเป็นระบบของแฟลชนั่นเองไม่มีอะไรนะครับก็อย่างที่ให้ดูแล้วมีระบบตาแดงมีระบบไม่ใช้แฟลชโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็ประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับอันนี้แต่ข้อดีก็คือว่านี่ครับจะมี waterproof คือกันพวกละอองน้ำตรงนี้คือ เป็นการออกแบบมาเพื่อป้องกันพวก ละอองน้ำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้ถ่านนะครับ CR123A 1 ก้อนนะครับ3โวลต์นะฮะหาได้ตามเซเว่นนะครับหรือว่าตาม Shopee ร้านกล้องมีหมดนะครับปัจจุบันหาง่ายแล้วนะครับ น้ำหนักนะครับก็250 กรัมนะครับไม่มีแบตเตอรี่นะไม่รวมแบตเตอรี่ก็คือ250 กรัมประมาณ2ขีดกว่าๆก็ถือว่าน้ำหนักกำลังดีเลยนะครับผมโอเคนะครับผม นะฮะ โอเคก็ไม่มีแล้วประมาณนี้เนาะโอเคนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับผม นะครับภาพตัวอย่างจากกล้องรุ่นนี้กันดีกว่านะครับว่า มันดียังไงนะครับก็นี่นะครับมีคนเขาลงไว้นะครับใน Olympus Mju Zoom 115 Deluxe นะครับ Agfa Vita นะครับผมให้กดผมกดให้ดูเต็มเลยครับ คือข้อดีของ Mju อะนะครับเป็นเลนส์ซูมที่ภาพคมมาก มันเลยทำให้คนเนี่ยนะครับ ชอบกันเยอะๆมาแล้วหน้าตา มันสวย body สวยมากแล้วที่มันคือถ่ายออกมาดูดิเลนส์ดีมากดูดิ คือคมแต่นุ่มเขาจะมีข้อดีคือเขาคือภาพคมนะแต่นุ่ม นึกออกปะคือ มันคมแต่นุ่มอ่ะมันจะดูแบบ โทนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยโอลิมปัสนะมันจะไม่ได้แบบ contrast หนักเหมือนพวกนิคอนหรือว่าฟุ้งนุ่มจัดไปเลยเหมือนพวกแคนนอนแต่เขาจะเป็นกำลังกลมกล่อมผมว่าโอลิมปัสเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เลนส์เขาออกมาทำภาพค่อนข้างดีนะครับผม อันนี้นะครับใช้ Fuji C200 นะครับผมนี่ C200 นะครับ นะฮะก็ให้ดูนะครับ นี่กดให้ดูนะครับที่เขาลงกันไว้นะครับก็เนี่ยค่อนข้างภาพค่อนข้างดีแล้วเปิดแฟลชเนี่ยค่อนข้างสวยด้วยนะครับ แฟลชตีแล้วแบบหน้าไม่ได้ลอยมากนะครับ มีนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็คือ ภาพค่อนข้างดีคือจริงๆเนี่ยเขาใช้ C200 เว้ยแล้วเราลั่นแฟลชภาพจะเป็นแบบประมาณนี้จริงๆถ้าเกิดเราใช้สายแฟลชควรจะเอาภาพควรจะเอาฟิล์มที่ DX code อะ ISO เนี่ยประมาณ 400 จะสวยมากนะครับจะ 400 ขึ้นไปจะสวยกว่านี้อีกนะครับซึ่งจริงๆรุ่นที่เขาถ่ายก็สวยมากแล้วนะผมยอมรับเลยว่าเขาถ่ายเก่งมากๆนะครับผมเนี่ยสังเกตไหมเวลาเขาถ่ายเนี่ยเขาจะให้ background อยู่ใกล้ๆตัวแบบพอเวลาอยู่ใกล้ตัวแบบเราถ่ายไปเนี่ยแสงมันจะเบาเข้ากันมันทำให้ภาพที่สวยกว่านะครับผม โอเคเนาะนะครับคราวนี้ นะครับดูรูปต่อไปนะครับอันนี้เป็น Mju Zoom นะครับ Kodak Color Plus 200นะครับผมนี่ นะครับกดให้ดูขยายดูเห็นไหมเนี่ยนะครับคือมิติต่างๆเนี่ยค่อนข้างคมถ้าถ่ายใกล้มันก็ด้วยความที่กล้องมันถ่ายใกล้ได้มันทำให้ภาพละลายหลังได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยการเก็บสีแม่สีก็จะออกนุ่มๆหน่อยเขาจะโทนแบบนุ่มๆนะครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเขาจะไม่ได้แบบโทนแบบเดือดดาลเหมือนพวกแบบนิคอนหรือเพนแท็กที่แบบ contrast หนักๆอะไรประมาณนั้นนะครับนี่เขาจะออกนุ่มๆฟุ้งๆหน่อยนะครับเป็นแบบ ชอบผมว่าโอลิมปัสเป็นมีเสน่ห์ของเขานะครับเป็นแบบโทนแบบนุ่มๆหน่อยนะฮะ นะครับ เป็นกล้องดูที่เลนส์ค่อนข้างคมเลยเอาพูดตรงนะครับอันนี้ก็ C200 นะครับผมนะฮะ โอเคดูนี่นะครับนี่ก็นะคม แต่ สีดีนะครับสีนุ่มนะฮะไม่ได้แบบสดจี๊ดจ๊าดมากแต่สีนุ่ม เนี่ยจากการเก็บค่อนข้างโอเคนะครับตัวนี้นะฮะสีจะนุ่มๆหน่อยใครชอบโทนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ให้โทนได้ค่อนข้างดีสีไม่ได้แบบบาดมากอันนี้ Pro Image 100นะครับผมนะฮะ นะครับผมจะให้ดูนะครับผม นะครับเต็มจอโอเคนะฮะดูสิครับเนี่ย ก็คือพอแต่คือด้วยความฟิล์ม100เนี่ยแต่เขาถ่ายใกล้ๆเลยเห็นไหมมันก็อะลุ่มอล่วยได้ก็คือแสงก็เพียงพอนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีนุ่มมากนะครับชอบตัวนี้ก็คือตัวนี้มีความที่เลนส์เขาค่อนข้างนุ่มนะครับมิว นะครับนี่ครับเนี่ยภาพออกมาคมมากมิติดีมากนะครับผมนั่งแบบสวยมากๆเลยนะฮะผมโอเค ไปดูต่อไปนะครับอันนี้ ซูม115เหมือนกันโลโม่100นะครับผม นะฮะ นี่ก็ถ่ายเป็นโหมดพาโนรามามานะครับผมดูดิแต่การเก็บแสงต่างๆเนี่ยคมกริบเลยไหมครับ ดูดิครับเนี่ย ฉากแบบหนังเลยนะฮะ ดูดิครับถ่ายย้อนแสงก็เก็บรายละเอียดด้านส่วนมืดได้ดีมากๆนะครับ คือข้อดีของฟิล์มเนี่ยฟิล์มเขาจะเก็บรายละเอียดแสงได้ค่อนข้างละเอียดกว่าดิจิตอลบางรุ่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเก็บแสงโทนแสงเนี่ยบางที การเล่นฟิล์มมันจะให้อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับผม นะ อันนี้โลโม่800นะครับเนี่ยโลโม่800นะครับ ซูม115นะครับผม นี่ดูดิครับถ่ายมาเนี่ยค่อนข้างใกล้นะเหมือนเราชูมือขึ้นแล้วก็ถ่ายเลยนะครับในระยะแบบไกลหลังละลายเลยไหมเห็นโบก้งโบเก้เลยไหมครับเห็นไหม นะครับดูดิครับเนี่ยพอมันเป็น800ครับมันถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยสีจะสวยมาก มันจะเก็บแสงได้ค่อนข้างดีนะครับดูดิฮะ นะครับ เนี่ยได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ดูดิฮะ เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับนี่คือ800นะพอฟิล์ม800เนี่ยเราแบบไกลก็จริงนะแต่ว่าถ่ายเนี่ยแสงมันเก็บได้ครบถ้าเกิดเป็นแบบพวก100หรือ200เนี่ย ถ่ายไกลขนาดเนี้ยแสงมันจะเก็บได้ครบแล้วแต่นี่คือมันเป็นฟิล์ม800นะครับเนี่ยดูดิฮะถ่ายได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสวยเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากสีจะนุ่มๆนะฮะ คมแต่นุ่มดูดิครับเนี่ยถ่ายมานั่งแบบเขาแบบมี inner ดีดีมากๆเลยนะครับ นะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับในแฮชแท็กนี้กันบ้างนะครับเรียกว่าInstagram นะครับผมโอเคนะครับให้ดูรูปแรกกันเลยนะครับอันนี้ Cheese Planet นะครับผมก็ให้ดูนะครับเนี่ยฟูจิ100นะครับ อันนี้คือถ่ายกลางวันคือจริงๆกล้องฟิล์มเหมาะกับถ่ายกลางวันถ้าถ่ายกลางวันนี่คือมันจะค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นกล้องที่กล้องฟิล์มชอบแสงพอเจอกับแสงที่สวยๆเนี่ยเขาแบบดีมากเนี่ยดูเห็นไหมคมนะแต่สีนุ่ม คือ ความพิเศษของโอลิมปัสคือสีค่อนข้างนุ่มมากๆเลยนะครับผมสีจะไม่ได้แบบดุดันเนี่ยฮะเนี่ย นี่ถ่ายคุณนายนะครับผม เนี่ยอันนี้ใช้ฟูจิ Japan 100นะครับผมถ่ายครึ่งตัวเห็นไหมสวยเลยนะครับ มิติภาพต่างๆเนี่ยค่อนข้างคมเลยนะครับนะฮะแล้วก็หลังละลายได้ด้วยนะครับพอถ่ายครึ่งตัวเพราะว่ามันถ่ายค่อนข้างใกล้นะครับผม นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะผมอันนี้ก็เหมือนกันจะเป็น Japan 100นะครับผม นี่ความคมเห็นไหมครับนุ่มนะครับ จริงๆอ่ะตัวฟิล์ม Japan 100มันนุ่มอยู่แล้วนะว่ามันนุ่มแล้วสีมันจะแบบ สีมันจะแบบ soft ๆอยู่แล้วเพราะมันถ่ายคู่กับอันนี้นะครับมันทำให้แบบว่าสีเนี่ยยิ่งดูนุ่มไปเลยนะครับผมนะนี่ดูเนี่ยความนุ่มของเขาเห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับจะเป็น100นะครับผมเนี่ยความนุ่มของเขาคือใครชอบโทนญี่ปุ่นนุ่มๆนะตัวนี้เลยนะครับ นี่ โอกินาวานะครับผมนี่เขาบอกถ่ายที่โอกินาวานะครับเนี่ยคนไทยซูม115นะครับดูสีนุ่มไหม นะฮะนุ่มมากๆเลยนะครับผม ชอบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดูดิความคมเห็นไหมดูฟอนต์นี่ครับคมเป๊ะเนี่ยแล้วดูถ่ายเข้าด้านหลังละลายเลยไหมครับคือถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบนะครับผม คมๆแต่นุ่มตัวนี้นะครับคมนุ่มนะครับผม นะฮะ นะครับนี่อันหนึ่งก็คือนะครับชิก้า400นะครับดูดีครับเนี่ย ความคมมาเห็นน้ำกระทั่งแบบหยดน้ำเนี่ยคือการเก็บละเอียดเนี่ยเก็บได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ซูม115นะครับผม นี่นะครับอันนี้จะเป็น100นะครับผมนี่นะให้ดูหน้าน้องหมานะครับดูดิ นะครับ ค่อนข้างคมเลยนะครับผม นะฮะ ผมชอบดูเนี่ยน้องหมาเนี่ยดูคมแบบหัวกับตัวเบอร์ไหมเหมือนหัว pop up ออกมาเลยนะครับผม คนถ่ายค่อนข้างถ่ายได้เก่งเลยนะครับผมรูปนี้นะแล้วเพราะจริงๆถ่ายสัตว์ถ่ายยากนั้นนะเพราะสัตว์จะไม่ค่อยนิ่งนะครับอันนี้ให้ดูนะครับอันนี้ถ่ายคนบ้างแล้วอันนี้เขาใช้ฟิล์มหนังนะแต่ผมไม่แนะนำนะว่าให้ใช้ฟิล์มหนังกับกล้อง compact เพราะว่ามันเสี่ยงมากๆที่จะทำให้กล้องนะครับมีปัญหาได้นะครับแต่คนที่เขาเอาไปถ่ายนะครับ ดูดิมิตินะครับความคมของไรผมเนี่ยผมว่าน่าจะล้างตรงเลยนะเพราะว่ามัน สีมันดีมากๆเลยนะครับ นะดูดิครับเนี่ยถ่ายมาเนี่ยค่อนข้างคมสวยเลยไหมครับเนี่ย รายละเอียดนะครับ ฟิล์มแล้วมันนุ่มเนาะข้อดีของตัวนี้มันนุ่มๆนะครับชอบจังนะครับผม ดูครับเนี่ยรูปเนี่ยก็ออกมาสวยเลยไหมครับ นะฮะเนี่ย มิติข้างหลังละลายอ่อนๆนะครับเนี่ยโทนเขาญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ให้ความเหมือนญี่ปุ่นนุ่มมากดูความคมเห็นไรผมเห็นไหม นะครับผมเนี่ย คมกริบเลยนะครับถ่ายใกล้ได้ด้วยนะครับหลังละลายเลยนะครับ ดูนะครับเนี่ย ถ่ายมาเนี่ย คมกริบเลยนะฮะ นะครับดูดิอันนี้ก็อีกนะครับ อันนี้เป็น Kodak Gold นะครับรูปนี้ถ่ายย้อนแสงนะครับเห็นไหมฮะ นะครับเพราะแสงอยู่ด้านหลังผู้หญิงเนาะแต่เขายังเก็บรายละเอียดด้านหน้าได้ค่อนข้างครบเลยนะเผลอๆรูปนี้เปิดแฟลชด้วยเปล่าไม่น่าเปิดนะไม่น่าเปิดแต่น่าจะมีแสงสักอย่างเบาเข้าหน้าของแบบนะครับ อาจจะแสงนี้อาจจะสะท้อนจาก something เข้าหน้าทำให้ ภาพนี้ออกมาได้ค่อนข้างแบบสวย pop up เลยนะครับเนี่ยฮะแสงไม่ได้มาทางเดียวแสงมาทั้งสองทางนะครับผม เนี่ยดูครับถ่ายมาเนี่ยเก็บเลยค่อนข้างคมเลยครับโอเคนะฮะก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่น่าใช้สุดท้ายก็จะฝาก Instagram ของ ร้านด้วยนะครับ ก็คือนะครับเนี่ย camera_addict นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยใครสนใจกล้องรุ่นนี้นะครับหรือว่าสนใจกล้องฟิล์มนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้ที่นะครับ camera_addict นะครับก็จะมีกล้องฟิล์มให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะครับสามารถสอบถามได้นะพ่อค้าใจดีนะครับว่ากล้องรุ่นนี้เป็นยังไงตัวไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมาะกับไหมชอบภาพประมาณไหนอะไรเงี้ยสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตาม เพจร้านทาง Instagram แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ